อร่อยไหมคะ อร่อย อ่ำอ่ำ อ่ำ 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 โอ้ ตุ้ม งำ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  อร่อยไหมอะไรไก่โอ้ อร่อยมากเลย ตักอ้ำสิลูก อ้ำอ้ำ
ข้าวหวานข้าว
บอกพ่อน้ำให้น้องใหม่แก้วหนึ่งแก้วน้อยๆอย่าเร็ว อ้ำสิเข้าปากลูกแล้ว อ้ำหมูอร่อย ไปไหน กินน้ำกินน้ำเร็ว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  ชื่นใจไหม ชื่นใจไหมคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อิ่มยัง อิ่ม จุ๊บก่อนเนี่ย จุ๊บ